Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ฟังดี
มิ มิ มิเตอร์มิเตอร์ Mysterious Podmass เล่าเรื่องลึกลับ สวัสดีครับ ผมบอสพกซอสวันนี้คุณอยู่ในรายการ Mysterious Podmass วันนี้เราจะมาพูดเรื่องโลกคู่ขนานหรือจักรวาลคู่ขนานนั่นเองนะครับหมายถึงจักรวาลที่ดำเนินไปพร้อมกับจักรวาลที่เราอยู่ทฤษฎีเนี้ยนักฟิสิกส์ริเริ่มคิดขึ้นมามีเหตุการณ์ที่เราลังเลอยู่สองทางแต่เราก็ตัดสินใจไปทางหนึ่งแล้วคิดไหมว่าถ้าณวันนั้นน่ะเราตัดสินใจเป็นอย่างอื่นอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราในโลกนี้ที่เรามีตัวตนอยู่ในขณะนี้ขณะเดียวกันก็มีเราอีกคนหนึ่งในอีกโลกหนึ่งและมีโลกคู่ขนานมากมายนับไม่ถ้วนเช่นขณะนี้เราได้ตัดสินใจบางสิ่งซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จขณะที่อีกคนของเราได้ตัดสินใจไปอีกทางหนึ่งทำให้ชีวิตตนเองและผู้อื่นเสียหายก็เป็นได้อีกอย่างบางครั้งคุณอยากฆ่าตัวตายแต่คุณล้มเลิกบางทีคุณในโลกคู่ขนานอาจฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้รองศาสตราจารย์ดร.บุรินทร์ได้มีทฤษฎีที่เขาคิดไว้ถึงเรื่องดังกล่าวว่าที่ผ่านมามีหลายทฤษฎีที่มีแนวคิดว่ามีภพอื่นซึ่งเราต้องนิยามก่อนว่าเอกภพคืออะไรโดยเอกภพคือระบบหนึ่งที่เป็นทุกแห่งหนที่มีอวกาศและเวลามีความกว้างความยาวความสูงและเวลารวมกันเป็นระบบซึ่งระบบก็คือสิ่งใดๆก็ตามที่มีคุณสมบัติและทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเราจะมีคุณสมบัติดังนั้นเอกภพของเราจึงมีคุณสมบัติคือตัวเลขาคณิตของมันเองและการกล่าวถึงเอกภพคู่ขนานหรือเอกภพอื่นๆว่ามีอยู่จริงหรือไม่จึงเป็นการถามว่ามีอาณาบริเวณอื่นๆอีกหรือไม่ที่ซึ่งอวกาศและเวลาแยกขาดจากเอกภพของเราอยู่ทั้งนี้ในทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมมีความเชื่อกันว่ามีความสมมาตรในเลขควอนตัมซึ่งในกลศาสตร์ควอนตัมแบบสัมพันธภาพจะมีตัวแปรอยู่3สิ่งคือประจุ แพริตี้และเวลาเมื่อเปลี่ยนตัวแปรเหล่านี้ไปเมื่อใดก็ยังสามารถรักษาสมการหลักของกลศาสตร์ควอนตัมไว้เช่นเดิมได้ซึ่งเราจะถือได้ว่ากลศาสตร์ควอนตัมมีสมมาตรภายใต้การเปลี่ยนตัวแปรเหล่านี้ส่วนความหมายของสมมาตรก็คือเมื่อเราเปลี่ยนตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งแต่สิ่งนั้นๆยังคงเดิมอยู่เสมือนเรามองตัวเองในกระจกหรือย้ายตัวเองไปยังตำแหน่งด้านตรงข้าม แต่ยังเห็นรูปตัวเองเหมือนเดิม สมการหลักในกลศาสตร์ควอนตัมก็เช่นกันที่จะคงรูปเดิมได้ เหมือนเปลี่ยนตัวแปรไป ขณะเดียวกันกลศาสตร์ควอนตัมยังทำนายการมีอยู่ของปฏิสารหรือสิ่งที่ตัวแปรทั้ง3มีค่าตรงข้ามและเปลี่ยนแปลงไปในทางตรงข้าม อย่างในเรื่องของเดจาวูที่จะเป็นอาการของคนเห็นภาพหรือเหตุการณ์ที่เหมือนจะเคยพบเจอมาก่อนแล้ว แต่ในความเป็นจริงเราเพิ่งได้สัมผัสเหตุการณ์นั้นเป็นครั้งแรก แต่เดจาวูก็ได้ถูกพิสูจน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองของเรา แต่ถ้าลองคิดดูเล่นๆว่าถ้าเกิดอาการเดจาวูเกิดจากการเห็นภาพของมิติโลกคู่ขนานของเราล่ะและหลายคนน่ะเริ่มฟังแล้วอาจจะเริ่มไม่เข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเขียนผังทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โลกคู่ขนาน 1 โลกที่เราอยู่ โลกคู่ขนาน 2 ช่วงเวลา โลกคู่ขนาน 1 จะคืออดีต ส่วนโลกที่เราอยู่คือปัจจุบัน โลกคู่ขนาน 2 คืออนาคต เดจาวูจะเกิดให้เห็นภาพในโลกของอนาคต สมมุติถ้าผมไปเที่ยวต่างประเทศ โดยการขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรก แต่พอผมขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้ว ผมเกิดอาการเดจาวู เห็นภาพซ้ำขึ้นมาเหมือนกับว่าเคยขึ้นเครื่องบินนี้มาก่อน ทั้งๆที่การขึ้นเครื่องบินครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผม สาเหตุที่ผมเห็นภาพซ้ำอาจจะเกิดจากการที่ผมเห็นภาพจากอนาคตที่เป็นช่วงเวลาในอนาคตที่ตัวผมเคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนก็เป็นได้ ในเรื่องเดจาวูนะครับ อาจจะสอดคล้องกับในเรื่องของโลกคู่ขนานก็ได้นะครับ แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่จริง อันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมมีเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโลกคู่ขนาน ถ้าคุณอยากฟังต่อโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มา ทุกคนรู้จักสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันไหม สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นพื้นที่ในทะเลที่เชื่อมกันระหว่างเกาะ3เกาะจนกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีเหตุการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเรือหาย เครื่องบินหาย หรือว่าคนหายนั่นเอง จนมันหายไปคิดว่าไปอยู่ในมิติอื่น หรือว่าในโลกคู่ขนานอื่น ซึ่งมีทีมสำรวจไปหาซากยังไงก็ไม่เจอ ซึ่งมันแปลกใจมากๆ ถ้าเกิดเครื่องบินหายหรือว่าเรือหาย เราต้องพบซากสิ่งเหล่านั้นแล้ว ซึ่งมีทฤษฎีที่ตั้งสงสัยว่าจะหายไปในมิติอื่น หรือในโลกคู่ขนานอื่น หรืออาจจะเป็นความดันของสนามแม่เหล็กตรงนั้น ซึ่งเป็นอุปสรรคของการเดินเรือหรือการเดินเครื่องบิน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศที่แปรปรวน หรือผู้ฟังสงสัยอยู่ ผมมีเรื่องที่มันเคยข้ามมิติมาแล้ว อย่างเช่น เรื่องของรถไฟเข้าไปในอุโมงค์แล้วหายไปเลย แล้วขบวนนั้นได้กลับเข้ามาอีกใน 20 ปี ทุกคนพูดไม่รู้เรื่อง สวมชุดเป็นชุดย้อนยุคกันหมด แล้วได้มีข่าวที่น่าสนใจข่าวหนึ่ง ซึ่งก็คือนักประดาน้ำที่เขาได้กลับเข้ามา แล้วตัวเขานั้นลอยเกยตื้น แล้วชุดที่นักประดาน้ำได้ใส่นั้น เหมือนกับชุดนักประดาน้ำ100 ปีที่แล้ว แล้วก็มีชาวบ้านได้พบเห็น แล้วก็ได้แจ้งตำรวจ คิดว่าเขาเป็นคนบ้า แต่ในขณะที่เขาได้แจ้งกับตำรวจนั้น เขาก็ได้สอบถามว่าคุณมาจากไหน คุณเป็นใคร แล้วเขาก็ได้พูดวกไปวนมา แล้วเขาได้พูดคำเดียวว่า ภารกิจสำเร็จไหม ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีอยู่ที่ไหนอะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเป็นประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในระยะเวลามัน100 กว่าปีมาแล้ว อยู่ดีๆ เขาก็พูดว่าภารกิจสำเร็จไหม ชาวบ้านก็งงอะดิว่าเป็นสติไม่ดีอะเปล่า แล้วตำรวจก็ได้มาคุมตัวไปนะครับ ไปที่โรงพักและได้มาสอบถามว่าคุณมาจากไหน คุณเป็นใคร แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่อง จนมีประโยคนึงที่เขาพูดขึ้นมาได้น่าสนใจ นั่นก็คือเขาอยู่ในกองทหารดำน้ำจู่โจมของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีที่กำลังทำภารกิจลับร่วมกับเพื่อน 13 คนอยู่ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าอีก 12 คนอยู่ที่ไหนทีนี้ทางตำรวจได้ถามว่าถ้าคุณทำภารกิจลับจริง คุณต้องมีชื่อภารกิจใช่ไหมอ่ะเขาก็ได้บอกชื่อเขาแล้วก็เลขรหัสเขามา แล้วเขาได้บอก code name แล้วชื่อสมาชิกทั้ง 12 คน ที่เขาได้ร่วมภารกิจด้วย หลังจากนั้นเขาได้ไปสืบค้นประวัตินะครับ แล้วภารกิจนั้นก็มีชื่อของทั้ง 12 คน แล้วก็ชื่อของเขาจริงๆนะครับ แต่ภารกิจล้มเหลวนะครับ 12 ชีวิตที่เขาค้นพบคือตายหมดเลยครับ ซึ่งก็มีอยู่หนึ่งคนที่หายสาบสูญไปก็คือเขาที่ลอยเกยตื้นขึ้นมาจากฝั่งนั่นเองครับ ระยะเวลาผ่านไปเกือบ100 ปี อยู่ดีคุณกลับมาในสภาพที่เหมือนเดิม พร้อมกับชุดที่เก่ากึก มันบอกได้เหรอว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ ซึ่งมันต้องเกิดอะไรกับเขาในเวลาที่เขาได้จมน้ำอยู่ในทะเล ในเวลา100 กว่าปี เรื่องนี้มันน่าสนใจมาก แต่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร สุดท้ายแล้วโลกคู่ขนานเนี้ยมันก็เป็นแค่ทฤษฎียังไม่อาจพิสูจน์ได้ ทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้ว่ามีจริงหรือไม่ ไม่มีใครสามารถฟันธงได้ว่ามีหรือไม่มี มีแต่ว่าฉันเชื่อว่ามีหรือฉันเชื่อว่าไม่มีเท่านั้น เอกภพนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นมากมายนัก สิ่งเหนือธรรมชาติก็มีอีกมากมายในเอกภพนี้ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลย ส่วนตัวผมเชื่อว่าในเอกภพนี้มีสิ่งมีชีวิตมากมายกว่าที่เราคิดนัก มีทั้งด้อยกว่าและเจริญกว่าเราหลายร้อยเท่าก็มี แต่แค่เราไม่รู้และหาไม่เจอเอง เพราะว่ามันคือเอกภพไง ส่วนเรื่องมิติคู่ขนานนะผมเชื่อว่ามีเพราะว่ามนุษย์เราเป็นโลก 3D แล้วคิดว่าในเอกภพเนี้ยมีมากกว่า 3D แน่นอน มนุษย์เราในตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้เลย แม้แต่น้อย มีแต่การเดาสุ่ม แต่เดาสุ่มอย่างมีเหตุผลแค่นั้น ว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ คิดเอาแล้วกัน เอาเป็นระบบสุริยะของเราแล้วกัน เป็นแค่เล็กกว่าอะตอมอีก ทางช้างเผือกเนี่ย แล้วถ้าเทียบกับเอกภพอ่ะ ทั้งหมดละคือโคตรกล้องจุลทรรศน์ก็มองไม่เห็น แล้วทำไมทฤษฎีต่างๆ ถึงจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ สุดท้ายนี้นะครับ มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าผมพูดผิดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม และกดกระดิ่ง ถ้าใครอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับทฤษฎีนี้นะครับ หรือจะแบ่งปันในความคิดของคุณในมุมมองของคุณ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า ในเรื่องมนุษย์ต่างดาว บ๊ายบาย
สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรี ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2564 รอบที่ 1 portfolio จำนวน 80 ที่นั่ง สมัครผ่านระบบรับสมัครออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.bsru.ac.th และคลิกเมนูสมัครเรียน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ชำระเงินค่าสมัครที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือธนาคารไทยพาณิชย์ หรือบิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์วันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2563 วันสอบสัมภาษณ์วันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าศึกษาวันพุธที่ 25 พฤศจิกายน 2563 วันรายงานตัวพร้อมชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2563 ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ยืนยันสิทธิ์ที่เว็บไซต์ student.tcas.com วันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 สอบถามรายละเอียดการรับสมัครเพิ่มเติมได้ที่ mis5.bsru.ac.th และ Facebook Page Mass Communication BSRU อยากรู้ว่าจริงขนาดไหน มาเรียนด้วยกันที่ Masscom BSRU